โลกกำลังเจอ China Shock รอบใหม่เร็วๆนี้ ส่งออกจีนถล่มเอเชีย ราคาถูกจนสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาค ในขณะที่เศรษฐกิจโลกยังสั่นคลอนจากเงินเฟ้อ จีนกลับเดินหน้าอัดฉีดกำลังการผลิตเต็มพิกัด สินค้าราคาถูกจากจีนกำลังทะลักเข้าสู่ตลาดโลก โดยเฉพาะในเอเชียทำให้หลายประเทศได้ประโยชน์จากราคาที่ถูกลง แต่ก็ต้องแลกกับภัยเงียบที่กำลังคืบคลานเข้ามา ไทยเผชิญ China Shock ได้ของถูก แต่เจอวิกฤตซ้อนวิกฤต สินค้าราคาถูกจากจีนทะลักเข้าไทย สินค้าจีนล้นตลาดโลก จากกำลังการผลิตเกินตัวทำให้ผู้ผลิตจีนเทขายราคาถูกสุดขีด ไทยกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักนำเข้าสินค้าราคาถูก เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า วัสดุก่อสร้าง และอาหารแปรรูป คนไทยได้ของถูก แต่เศรษฐกิจในประเทศสั่นสะเทือน ราคาของนำเข้าที่ถูกลง ดีสำหรับผู้บริโภคที่ยังเผชิญค่าครองชีพสูง แต่ก็ทำให้ผู้ผลิตไทยแข่งขันไม่ไหว โรงงานเล็กกลางมีความเสี่ยงสูงต่อการปิดกิจการ อุตสาหกรรมไทยเสี่ยงโดนดูดเลือด หลายกลุ่มอุตสาหกรรม เช่น เหล็ก สิ่งทอ พลาสติก เจอภาวะโดนตัดราคาจนผลิตไม่คุ้ม บางรายเริ่มเลิกจ้างแรงงานแล้ว รัฐไทยเคยใช้มาตรการตอบโต้การทุ่มตลาด แต่ยังไม่ครอบคลุมเพียงพอ ไทยอาจเข้าสู่ภาวะเงินฝืดในปีนี้ สินค้าถูกลงกดดันเงินเฟ้อลดลง จนโนมูราคาดว่าไทยอาจเข้าภาวะเงินฝืด คือราคาลดแต่เศรษฐกิจไม่ฟื้น นี่จะทำให้เกิดภาวะไม่มีเงินใช้ ถึงแม้ของจะถูก สรุป ชาวบ้านได้ของถูก แต่ไม่มีรายได้ใช้ซื้อ China Shock รอบใหม่กำลังเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตสำหรับไทย ดีสำหรับผู้บริโภคในระยะสั้น อันตรายต่อแรงงานอุตสาหกรรมในระยะยาว อันนี้ผมเสริม และที่สำคัญสินค้าจีนส่วนใหญ่ไม่เสียภาษีในไทย รัฐบาลจะมารีดภาษีกับคนไทยธุรกิจไทย เพื่อทดแทนภาษีจีน